ก็นี่นะครับ เราก็จุ่มเนี่ยนะครับ จุ่มทาง เจ้าตัว ท่อที่เราสวมลงไปนะครับนี่สวมไปอย่างนี้นะครับ เราก็จะเขย่านะครับ เพียงเขย่าแล้ว เนี่ยครับเพื่อนๆน้ำเขาเวลาเราเขย่าแล้วมันก็จะออกอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องจากไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะจะพาเพื่อนๆไปทำเกี่ยวกับ การดูดน้ำท่อดูดน้ำนะครับ ซึ่งท่อนี้นะครับจะเอาไว้ใช้ประโยชน์สำหรับในการดูดขี้ตะไคร่หรือตะกอนหรือว่าดูดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ปากดูด เพราะว่า น้ำในตู้ปลาเนี่ยมันก็สกปรกนะครับ ถ้าเราใช้ วิธีโดยการนำนี่ครับท่อเหลือใช้นะครับ มาดัดแปลงในการทำเจ้าท่อดูดน้ำแบบกาลักน้ำนะครับ ก็ ใช้ท่อขนาด ครึ่งนิ้ว นะครับ ครึ่งนิ้ว หรือขนาดสี่หุนนะครับ ขนาดสี่หุนก็ เป็นท่อเหลือใช้แบบนี้ ก็ส่วนวิธีการนะครับ ทำยังไงก็เดี๋ยว ตามจ่าไปชมเลยครับ ก็สำหรับท่อ พี วี ซี นี้นะครับ ก็ตัดเป็นสองท่อนครับ ก็ตัดไปแล้วนะครับสองท่อนแบบนี้ นะครับ ก็ เมื่อเราตัดเป็นสองท่อนแบบนี้ความยาวก็ไม่ถึงคืบนะครับ อันนี้ก็ความยาวไม่ถึงคืบเหมือนกันนะครับ ก็ได้สองท่อนแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ความร้อนนะครับ ขยายเขานะครับ โดยเมื่อเขาร้อนแล้วก็ ใช้ไฟนะครับในการเป่า จะใช้ไฟแก๊สแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เตาแก๊สก็ได้นะครับ อันนี้ทำไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะใช้ความร้อน ลนบริเวณตรงนี้นะครับ เมื่อเขาโดนอุณหภูมิความร้อนแล้ว เพื่อนๆก็นำเจ้าท่อขนาดเดียวกันเนี่ยครับ ขนาดครึ่งนิ้วเนี่ยครับ สวมเข้าไปครับ มันก็จะขยายตัวแล้วมันก็จะ ต่อกันเป็นสองท่อนแบบนี้ นะครับ เนี่ยครับเขาจะมีขนาดความใหญ่กว่า นะครับ เมื่อเราได้ท่อแบบนี้แล้ว นะครับ ได้สองท่อนแบบนี้แล้ว อันนี้ ใช้ความร้อน เป่าละลายแล้วสวมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สวมเข้ากันได้ เสร็จแล้วนะครับ ก็นำนี่ครับ แผ่นยางในที่เราเตรียมไว้ นะครับ ใช้ปากกาเนี่ยนะครับ ขีดเส้นเลยครับ ขีดเส้น นี่นะครับเขาก็จะมีลักษณะ วงกลมที่เรา ขีดไว้นะครับเราก็ ตัดตามรอยที่ เราได้ขีดไว้นะครับ นี่ครับตัดเป็นรูปวงกลมครับ นี่เมื่อเราตัดได้เป็นรูปวงกลมแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือท่อที่โดนความร้อนและเป่าขยายแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อที่เราจะสวมใส่เราลองมาวัดดูครับ ขนาดเขาก็จะ พอดีกับ ที่เราวัดไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็อย่าให้ขอบเขาเกินเกินขอบที่เราวัดนะครับก็ตัดให้ลึกเข้ามานิดนึง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราสวมใส่เข้าไปแล้วมันจะใส่ไม่ได้ นะครับ ก็ให้ หงายขึ้นแบบนี้ หงายเอาตัว ด้าน พับปิดเปิดนี้ขึ้น นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรา เขย่าน้ำนะครับก็จะทำให้ เจ้าฝาพับนี้ปิดเปิด แบบนี้นะครับ อันนี้เมื่อเราได้ยางที่อุดแน่นแบบนี้แล้ว นะครับ เราก็ ใช้ นี่ครับอุปกรณ์อย่างก็เป็นเชือกเส้นด้ายนี่นะครับ อันนี้ใช้นิดเดียวครับ เราก็นำนี่ครับ ท่อ นำท่อแล้วก็นำยางที่เราตัดไว้เมื่อสักครู่นะครับ นี่ มาใส่แบบนี้ครับ นะครับเมื่อเราใส่แบบนี้แล้วเราก็สวมนี่ลงไปครับ นี่ครับ นี่เมื่อเราสวมไปตรงนี้เราก็ตัดทิ้งเลย แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำท่อนะครับ ท่อสายยางอันนี้นะครับ มาสวมครับ บริเวณตรงนี้เลย นี่ นะครับ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับไม่ต้องดันไปสุดนะครับถ้าเราดันไปสุดสายท่อยางอ่อนนี้ถ้าเราดันไปสุดมันก็จะไป ปิดกับ ยางในรถที่เราจะใช้เป็นตัว ปิดเปิดระบบน้ำ นะครับก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็จ่าก็เนี่ยครับ ก็แล้วแต่ความยาวสายเพื่อนๆนะครับที่จะใช้สายยาวขนาดไหนแล้วก็ สายยาง จะ ต้องต่อสวมเข้ากับ ท่อขนาดครึ่งนิ้ว ก็ให้ได้พอดีแบบนี้ นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆใช้ปากเป่านะครับใช้ปากเป่าลักษณะนี้นะครับลมเขาก็จะออก นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้ปากเป่าแล้วลมไม่ออกก็สลับ ยางสีดำที่เราใส่ไว้นะครับสลับ หน้าหลังนะครับเพราะบางทีเพื่อนๆอาจจะใส่ผิดก็เดี๋ยวเราไปทดลองกันครับ ข้อนี้นะครับ เราก็จุ่มเนี่ยนะครับจุ่มทาง เจ้าตัว ท่อที่เราสวมลงไปนะครับนี่สวมไปอย่างนี้นะครับ เราก็จะเขย่านะครับเพียงเขย่าเราไม่ต้องใช้ปากดูดนะครับเขย่าอย่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆน้ำก็จะขึ้นมานะครับน้ำเขาจะค่อยๆขึ้นมา เนี่ยครับ น้ำเขาจะออกแบบนี้ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆน้ำเขาเวลาเราเขย่าแล้วมันก็จะออกอย่างเงี้ยครับ ครับมันก็ไหลจากถังลงมานะครับ นี่เราไม่ต้องใช้ ปากดูดเลยนะครับ เอ่อถ้าเป็นน้ำในตู้ปลาก็ มันก็สกปรกนะครับหรือเพื่อนๆจะใช้ไป ดูดน้ำมันก็ได้นะครับเนี่ยก็จะไหลออกเนี่ยครับเวลาเราแค่เขย่า นะครับใช้ได้ผลเลยครับ ก็เนี่ยนะครับ จ่าก็ทดลองให้ดูเรียบร้อยครับสำหรับเจ้ากาสายกาลักน้ำ เนี่ยนะครับก็ทำด้วยวัสดุเหลือใช้เพียงง่ายๆนะครับเพียงแค่เขย่า นะครับน้ำเขาก็จะดูดออกมานะครับก็จะได้ไม่ต้องใช้ปากดูดนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปของจ่าก็มีเพียงเท่านี้ยังไงจ่าก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ